เออสำหรับวันนี้นะฮะก็ซัมก็โอเครู้สึกชื่นชมรู้สึกชื่นชอบทุกคนมากเลยฮะ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อผมเหรอผมเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ โทษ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  เราจะเปิดตัวกันอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับให้มันรู้ว่าของแท้เป็นยังไง เพียงหนึ่งเดียวผู้ที่โตเป็นเด็กแต่ ชื่อของเขาคือดีเจคิมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคายหมาทอล์กโชว์กับผมดีเจคิมสวัสดีครับนี่มันต้องทำเสียงหล่อแบบนี้ มันถึงจะถูกเข้าใจป่ะ เออ เออเสียงเสียงแบบอู้ คนลุกคนลุกคนลุกอันนั้นพี่ลิ้น อันนั้นพี่ลิ้นไม่ใช่ เออ สวัสดีครับทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ให้ให้ ชนะอีกแล้วนะครับผมเขาบอกว่าการเป็นแชมป์นี่มันยากแล้วนะครับการป้องกันแชมป์ยากกว่านะครับผมก็ตระหนักตระหนักเสมอนะครับว่าว่าว่าจะต้องชนะให้ได้นั่นแหละครับผมเพราะว่าจะได้ ชื่นใจกันสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนเลยนะครับที่ที่ที่มาร่วมแข่งกันแล้วก็เอ่อ พ่ายแพ้ผมไปนะครับ นะครับผมผมขอบคุณมากล้อเล่น ผมขอโทษ <laughs> ขอโทษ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 ด้วยนะครับผมพูดเล่นนะครับผมอย่าไปถือสาคิมเลยจริงๆคิมก็บางคนอาจจะใส่ง่ายๆนะครับพูดจากวนตีนอย่างนั้นแหละนะครับจริงๆไม่มีอะไรหรอกนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยเพราะว่าไม่ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนดิขอพูดก่อน เดี๋ยวให้ดู คุณเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่ผมมีหมานะ รู้สึกว่าทุกคนให้ความสนใจกับหมาผมมากกว่าผม ดูสิหลับเป็นตายแล้วคุณนี่ยังจะอะไรอีกนะครับ ในรายการไม่ได้เอาหมามาให้ดูนะครับกลัวว่าเดี๋ยวมันจำเจ้าของไม่ได้ผมก็เลยเอาไปขังไว้ก่อนนะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะการที่แต่งตัวแบบนั้นแล้วหมาจำตัวเองไม่ได้เนี่ยคือแต่งมาคือไปจ้างช่างแต่งหน้าเนี่ยต้องต้องต้องเท้าความนิดนึงมีเวลาให้ใช่ไหมครับคือ คือเอ่อ ผมแต่งหน้าไม่เป็นใช่ไหมมันต้องแต่งหน้ายากผมว่าต้องไปอ้อนวอนนะครับผม แต่งหน้าให้นะครับผมก็เลยต้อง ต้องแต่งเองนะครับก็ต้องแต่งมาจากข้างนอกนะครับผมเข้ามาปุ๊บ ปกติเนี่ยเข้ามา หมาต้องวิ่งเข้ามาหาอันนี้หมาวิ่งหนีคุณคิดดูดิ ผมก็ <coughs> ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ เอาไปซ่อนไว้ก่อนดีกว่าเอามาอยู่ในห้องเดี๋ยวหมาช็อกนะครับผมอายุประมาณสองเดือนกว่ากลัวกลัวช็อกนะครับผมอืมวันนี้เอาเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณ ทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่พลอยขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะฮะไม่ได้ขอบคุณของขวัญกันเลยแล้วก็นะครับขอบคุณด้วยสำหรับทุกๆคนที่มาดูครับทั้งผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลย นะครับน่ารักทุกคนเลยนะฮะจริงๆแล้วเรื่องของขวัญเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะชนะทุกเรื่องนะครับอาจจะไม่ชนะเพราะว่าเกมของ Talk Talk แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับผมเองเนี่ยผมให้ทุกๆคนชนะมากเลยครับกับกับเกมที่สองที่ที่ต้องจับฉลากแล้วทุกคนต้องทำตามทุกคนทำได้อย่างสุดยอดมากๆผมดูแล้วขำกิ้งดิงกับหมาเลย นะครับผมจะกัดทำไมเลย หมาชอบกัดนิ้วครับผม เออก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะฮะที่มาแข่งขันหวังว่าครั้งหน้าเราก็จะได้มาร่วมสนุกกันอีกนะครับขอบคุณจริงๆจากหัวใจครับแล้วก็ขอบคุณพี่พลอยด้วยที่ที่ที่ เอ่อ จัดกิจกรรมที่ทำให้ผมขายหน้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณครูปุยแปดครับขอบคุณดีเจทุกคนขอบคุณ อ่าดีเจซัมด้วยนะครับที่ทำให้ผมเอ่อ ขนลุกนะครับผม ขอบคุณสำหรับไอ้นะครับผมขอบคุณที่จับฉลากได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมผมคืนนี้ผมจะ ผมจะรีบเข้านอนนะครับแล้วก็เอ่อ สาบานว่าจะไม่เข้าห้องน้ำนานนะครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเอ่อทุกคนจริงๆครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นครับขอบคุณจากหัวใจครับหวังว่าเราจะได้อยู่กันตลอดไปที่นี่ครับฟูปุยแปดแปดกับของผมครับดีเจคิมลำไยของแท้ครับผมของปลอม ของถมอย่าไปสนใจครับผมสวัสดีครับ